สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาทุกคนมาดูความสวยงามของดอกอิชินอฟนะคะ เป็นอิชินอฟ ตัว ไฮบริดแองเจิลนะคะกับอิชินอฟตัวนี้นะคะ ซึ่งมุมเกษตรจำชื่อจำรหัสเขาไม่ได้นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ มุมเกษตรเนี่ยสั่งหน่อเขามานะคะ แล้วก็เอามา graft ได้ ปีกว่านะคะ ปีกว่าหัวเขามีขนาดที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ฤดูกาลนี้เขาก็กำลังให้ดอกเป็นดอกแรกนะคะ ซึ่งมุมเกษตรไม่รู้ว่าเขารหัสอะไรนะคะ ก็จะ ตั้งเป็นรหัส E00 นะคะเพื่อนๆสำหรับตัวนี้เนาะตั้งเป็นรหัส E00 แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่รู้ว่าเขาเป็นรหัสไหนหรือว่าชื่ออะไรก็สามารถที่จะช่วยคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ เพื่อนๆอิชินอฟนะคะเป็นไม้อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นสายดอกแต่ว่าดอกเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าโลบิเวียมากนะคะ แล้วก็ ก้านดอกของเขาจะยาวนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะวัดขนาดดอกของเขาให้เพื่อนๆดูนะคะ แองเจิลเนี่ยเขากำลังจะหุบนะคะเขาก็เลยเหมือนไซส์เขาจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่จริงๆเขาก็ใหญ่มากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะคะว่าขนาดกี่เซนนะคะ ขนาด9เซนนะคะ3 นิ้วครึ่งนะคะ ขนาดใหญ่มากนะคะ แล้วก็ถ้าหัวไหนที่สมบูรณ์มากๆเนี่ยดอกเขาสามารถที่จะใหญ่กว่านี้ได้นะคะเพื่อนๆ มุมเกษตรไม่ค่อยได้เก็บ รหัสของ ไม่ได้รันรหัสของไม้ไว้นะคะ เท่าที่ผ่านมาก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะเขาก็สนใจแต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยด้วยความที่ที่ผ่านมาไม่ได้สนใจที่จะรันรหัสเอาไว้นะคะ ก็เลยไม่มีตัวอย่างดอกนะคะพอเราไม่มีตัวอย่างดอกเราก็ไม่สามารถที่จะระบุสีดอกให้ลูกค้าได้นะคะ มุมเกษตรก็เลยไม่ค่อยได้ปล่อยไม้ พวก สายดอกเท่าไหร่นะคะ ก็คือจะมีปล่อยเป็นชุดเป็นชุดไปนะคะ ทีนี้หลังจากนี้มุมเกษตรก็จะรันรหัสเอาไว้นะคะ อย่างตัวนี้ก็จะรันเป็น E00 นะคะ แล้วก็ E00 เสร็จก็จะเป็น E01 E02 ในกรณีที่มุมเกษตรไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ถ้าเป็นอิชินอฟที่มุมเกษตรเพาะเมล็ดขึ้นมาเองเนี่ยน่าจะต้องเป็น HPHE E01 E02 ประมาณนี้เนาะ HPH เป็นตัวย่อนะคะของ Happy Home Cactus นะคะเป็นเพจเป็นชื่อสวนของมุมเกษตรนะคะเป็นชื่อสวนแคคตัสของมุมเกษตรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหลังจากที่ เขาบานนะคะอิชินอฟเนี่ยเขาจะบานแค่เช้าเดียวนะคะ มุมเกษตรจะทำการผสมเกสรเขานะคะ แต่ว่าจะไม่เอาอิชินอฟผสมกับอิชินอฟนะคะสำหรับ2ตัวนี้นะคะ มุมเกษตรจะใช้เป็น โลบิเวียนะคะในการผสมเพราะว่า ต้องการความดกนะคะแล้วก็รอบดอกที่ไวขึ้นนะคะอย่างอิชินอฟเนี่ยรอบดอกเขาค่อนข้างที่จะ มาช้านะคะมาช้ากว่าโลบิเวียแล้วก็ พูดถึงในเรื่องของ ความดกของเขาเนี่ยจะมีไม่เท่าโลบิเวียนะคะมุมเกษตรก็จะเอาตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่มุมเกษตรชอบสีเขามากนะคะเขาบานเป็นวันที่3นะคะเขาก็อาจจะยุ่งๆนะคะอย่างที่เมื่อวานมุมเกษตรลงคลิปก็คือเมื่อวานเนี่ยไม่มีแดดนะคะเขาก็จะแย้มนิดนึงแล้วก็วันนี้เขาก็บานแต่ว่าบานไม่ค่อยสวยเพราะว่าเขาบานเป็นวันที่3แล้วเนาะ ตัวนี้เขาบานหลายวันนะคะแล้วก็สีดอกเขาก็จะออกเป็นสีส้มๆนะคะกลางดอกเป็นสีชมพูมุมเกษตรก็ชอบแล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเกสรเขาฟุ้งมากนะคะเกสรฟุ้งๆแบบนี้เนี่ยเราจะผสมติดง่ายนะคะมุมเกษตรก็จะเอาตัวนี้มาผสมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นลูกของเขานะคะว่าออกมาจะเป็นยังไงนะคะ จะใช้เป็นฟอร์เซปก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้เป็นพู่กันปัดเอาก็ได้นะคะแบบนี้เวลาที่เราปัดเอาแบบนี้เนี่ยเราก็จะได้ละอองเกสรของเขานะคะเราก็เอาไปปาดเอาใส่เกสรตัวเมียของ อิชินอฟนะคะ เราหวังความดกของ โลบิเวียนะคะ ก็เราก็มาลุ้นดูว่าเราจะได้ดกตามที่เราต้องการไหมนะคะ ในเรื่องของสีนะคะถ้าใครที่อยากได้สีโทนไหนก็เอาสีโทนนั้นมาผสมนะคะวันนี้มุมเกษตรมีสีชมพูกับสีส้มนะคะ แต่ว่าด้วยความที่สีส้มเขาบานหลายวันนะคะมุมเกษตรก็เลยอยากจะเอามาผสมเผื่อว่า อิชินอฟของมุมเกษตรเนี่ยจะบานสัก 2-3 วันบ้างอะไรอย่างนี้เนาะโดยส่วนใหญ่เขาจะบานแค่วันเดียวนะคะ ผสมง่ายๆแค่นี้สำหรับตัวแองเจิลนะคะมุมเกษตรก็เอาผสมด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นแองเจิลนะคะ แองเจิลนะคะราคาเขาจะถูกนะคะด้วยความที่เขาเป็นไม้สายเก่านะคะ หน่อเขาจะอยู่ที่10 บาท15 บาทนะคะ ส่วนอีชินอฟตัวอื่นๆก็ราคาก็จะ up ขึ้นนะคะตามแต่ละตัวนะคะ บางตัวก็20-30บางตัวก็เป็นร้อย เป็นพันได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเป็นตัวแพงๆ ตัวท็อปๆที่นิยมกันนะคะแล้วก็ยังมีในตลาดน้อยราคาก็จะแพงนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูอิชินอฟนะคะสีใหม่ที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะเป็นสีใหม่ที่สวนนะคะแต่ว่าที่อื่นน่าจะเป็นสี เก่าแล้วนะคะเพราะมุมเกษตรเนี่ยได้มาปีกว่านะคะแล้วก็เขาบานไม่รู้ปีที่แล้วเขาบานหรือเปล่ายังมั้ง มุมเกษตรเพิ่งจะไม่รู้ว่าที่ผ่านมาคือเขาบานแล้วมุมเกษตรก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดไม่ได้เก็บรหัสเขาไว้เนาะวันนี้มุมเกษตรก็จะรันรหัสเอาไว้นะคะ E00 นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่เราจะได้รู้นะคะว่า ไม้ตัวนี้รหัสตัวนี้เนี่ยสีดอกเป็นสีอะไรนะคะ หลังจากที่เรารันรหัสเอาไว้เราก็จะทำการถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปเขาเอาไว้ แล้วก็เวลาที่เขามีหน่อเราต้องการที่จะแบ่งขายอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบมีตัวอย่างดอกให้ลูกค้าดูนะคะ เพื่อนๆที่สวนของเพื่อนๆ ถ้าในกรณีที่อยากจะ เพาะเพื่อที่จะจำหน่ายนะคะเขามาดอกเขามานี่ก็ควรที่จะเขียนรหัสตั้งรหัสเอาไว้นะ ในกรณีที่เราไม่รู้จักชื่อของเขานะคะ เราสามารถที่จะตั้งรหัสประจำสวนเอาไว้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะตั้งรหัส เพื่อที่จะ ให้เขาคิดไปว่าเป็นไม้ที่สวนนะคะ ก็คือถ้าเราเป็นไม้ที่เราเพาะขึ้นเอง เราอาจจะมีรหัส ลับอีกต่างหากเนาะ อย่างของมุมเกษตรก็จะเป็น HPH แล้วก็ค่อยตั้งตามหลังนะคะ แต่ถ้าE เฉยๆเนี่ยก็คือจะเป็นอิชินอฟนะคะ ที่ไม่ทราบที่มานะคะ หรือว่าบางทีเราทำแท็กหายอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะได้แบบรู้นะคะว่า ต้นนี้เนี่ยดอกสีอะไรลักษณะดอกเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า ไม้พวกนี้เนี่ยมันมีเป็นพันๆเป็นหมื่นๆสายพันธุ์เป็นพันๆเป็นหมื่นๆสีนะคะ ยิ่งถ้ายิ่งทำนานๆไปเนี่ยก็จะมีสีออกมาเรื่อยๆนะคะ เราไม่สามารถที่จะจำได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเก็บข้อมูลเอาไว้รันรหัสแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้นะคะ เพื่อที่เวลาที่เราค้นเราจะขายหรือว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีตัวอย่างดอกเอาไว้นะคะ เพื่อนๆเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาทุกคนมาดู อิชินอฟนะคะที่เขาบานใหม่ที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะ หลังจากนี้เขาก็น่าจะทยอยบานมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเนาะสำหรับความสวยงามของ ดอกแคคตัสที่สวนมุมเกษตรนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ทักเข้ามาถามมาสนใจอยากซื้ออะไรเงี้ยบางตัวมุมเกษตรก็ยังไม่สามารถที่จะจำหน่ายได้เนาะเพราะว่าเขายังไม่มีหน่อนะคะมุมเกษตรก็ จะพยายาม ขยายให้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเน้นสะสมนะคะ หลังจากนี้ก็อาจจะขยายจำนวนให้เยอะขึ้นเผื่อว่าเพื่อนๆที่สนใจเราจะได้มีแบ่งปันกันนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ